สะกดคำจำไปสอบค่ะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าอาเพศกับเบญจเพสเขียนยังไงถึงจะถูกและจำยังไงถึงเอาไปสอบได้ มาดูคำแรกค่ะ เบญจเพสนะคะ เบญจเพสเป็นคำยืมจากบาลีมาจากคำว่าปัญจวีสะ โดยปัญจะหรือเบญจค่ะ แปลว่า 5 และวีสะแปลว่า 20 จึงหมายถึงช่วงอายุใน 25 ปีอะค่ะ ที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ นานาขึ้นมา พอมันมาจากปัญจวีสะลงท้ายด้วยสะดังนั้น เบญจเพสที่เราจะเขียนเป็นพอสำเภาทอทหารก็จะผิดทันทีนะคะสำหรับเบญจเพสเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ามาจากบาลีคำจากบาลีค่ะ เขาจะไม่ใช้สอสาราสอฤษีกันจะใช้สอเสือ วิธีจำค่ะดูคำว่าเบญจบอใบไม้เหมือนบาลี บาลีไม่ใช้สออื่นนอกจากสอเสือดังนั้น เบญจเพสจึงสะกดด้วยสอเสือค่ะสำหรับอาเพศค่ะมาจากภาษาสันสกฤตว่าอาเวสะที่หมายถึงสภาพที่ผิดแผกไปจากเดิมนะคะ พอเป็นอาเวสะแล้วพอสำเภาทอทหารก็จะถูกตัดทิ้งไปอีกเช่นกันนะคะ ก็จะเหลือช้อยแค่สอเท่านั้น ทีนี้มาดูค่ะว่าคำนี้นะคะ อาเพศมาจากภาษาสันสกฤต ภาษาสันสกฤตค่ะจะไม่ใช้สอเสือใช้สอฤาษีกับสอสลานะคะ สันสกฤตจะใช้สอเสือเมื่อนำหน้าวรรคตะ เช่นคำว่าวัสดุหรือคำว่าสถานนะคะ เวลาจำให้จำว่าเรื่องอาเพศมันเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่ๆระดับประเทศ ดังนั้น อาเพศกับประเทศจึงใช้สอสลาเหมือนกันนั่นเองค่ะ